สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ชแนลวันเวงครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม WWE 2K 23 e นะครับผมในวันนี้ผมจะใช้ AJ Style ประท่ากับ b ล o c k l e s เนอะครับผมก็สำหรับศึก l e s e r Mania ได้ผ่านพ้นไปเลยนะครับผิดหวังกันไปต,ตามๆกันนะครับผมว่านะคืนแรกนี่สนุกมากเลยนะผลและหลายคู่ก็ถูกใจคนดู ส่วนในคืนที่สองเนี่ยเมื่อวานเนี่ยไม่แหโรมมนเรนมันก็ยังไม่เสียแชมป์สักทีนะมันก็ยังไปต่อนะสิ่งที่ทุกคนรอดูก็คือรอดูโรมมนเรนเสียแชมป์นี่แหละคนที่รถมันก็สู้ได้ดีละคนก็เชียร์กันดังลั่นเลย ถ้าคิดในแง่ดีก็อย่างน้อยพวกอูโซ,โซโก็เสียแชมป์ให้โอเว่นกับเซมิเซนละแต่โรมันมันต้องเสียมึงจะครองแชมป์ไป2,000วันเลยแล้วไงวะเกินไปนะบางทีคนก็เบ <ans> ื่อมากันเลย สำหรับในภาคน,นี้ผมยังเล่นไม่ค่อยชินเลยนะแล้วเล่นระดับยากสุดด้วยบ็อกเรสเนอร์ มันรู้สึกว่าภาพมันสวยกว่าภาค22จริงๆนะเพราะว่าผมเล่นในเล่นในเพย์โฟเพย์โฟโปเนี่ยเครื่องโปมันประมวลผลในการลงคลิปช้ามากเลยนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่รู้ว่าคลิปนี้ที่ลงไปในมัน มันจะใช้เวลาประมวลผลชาหรือเปล่าหรือมันแล้วแต่เน็ตแต่วันเฮ้ยส<อ>ู่เพกซิตี้วะวิ่งมาหากูเลยวิ่งมาหากูเลยดีดีที ทิงเขาเข้าไปอ้าวลุกไปจังละต่อยต่อยตบอุ้ยโอ้โหมันสวนคืนโอ้ยตบเนกเรเกอร์ โอ้โหกูว่าแล้วกูว่าแล้วโดนรีเวิร์สไปเธอบัคเกิลโอ้โหมไม่ได้จับจังหวะรีเวิร์สไม่ได้หรอว่าภาคนี้เหมือนมันมันไวไปจังหวะหนึ่งนะลุกไวเหรอลุกไวเหรอนอนลงไปนอนลงไปอา้อาว เฮ้ยเฮ้ยผมต้องแยกประสาทอีกงหลักตีดีทีอีกรอบ โอ้แล้วแม่งเออมึงกำหมุนมาซะฮะลืมอีกแล้วผมลืมอีกแล้วแยกประสาทไม่ออกคือจากจากที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับคือมันให้กด R2X ใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะมันต้องกด R2O นี่ผมสับสนเวย้ยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันขึ้นมาปุม่มแบบไม่ตรง,งกันกันไปรู้มีใครแก้ปัญหาตรงนี้ได้มั้ยบ้างไหมครับเนี่ยเอาไอเ้เหี้ยกูโดนเอฟไฟท์นะมั้งโอ้โหตกใจโอ้ย

ฟาดไปขาแม่งพลาดอยู่นะไอสัตว์ใช้ท่าอะไรดีวะเอาแล้วมา b e f o ิฟ n o m น n a l four u อ,อ,อไป one t w ผมรู้เลยเมื่อกี้มันใช้ไอท่านั้นอนะเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึงอีกรอบนึงไงเอาสองครั้งเนี่ยเอา one t w เ้แม่ มันเฮือกสุดท้ายของมันแล้แล้วว่าภาคน,นี้ได้ได้ท่าไม่ตายง่ายนะขอแค่มีหลอดเหลืองอะหลอดเหลืองแม่งเ,เป็นช่องช่องช่อง,องเล็กแมตชนี้นะผมบอกเลยนี่คือชัยชนะครั้งแรกตั้งแต่ผมซื้อเกมมาโอ้โพยายามฝึกเล่นแม่งก็ไม่ชนะทักที จะพยายามฝึกเล่นต่อไปครับแล้วก็ค่อยๆทำคลิปคือช่วงนี้นเวลาการทำงานของผมมันมันเปลี่ยนเวลาเวลาทำคลิปของผมมันก็อาจจะไม่ค่อยมีแต่ผมก็จะหาเวลาว่างๆมาทำคลิปล,ลงแล้วก็ลงเรื่อยๆถึงจะลงคลิปช้าแต่ยงไงช่องนี้ผมก็ยังอยู่แน่นอนอย่าเพิ่งหนีหายกันไปนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามกัน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปพบกันใหม่ EP หน้าครับ